จ้า สวัสดีจ้า ท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังทุกท่านทุกคนจ้า ยายกลับมาอีกแล้ว มาดูดวงให้เหมือนเดิมจ้ะ ประจำสัปดาห์วันที่ 13 ถึง 19 มิถุนาจ้ะ คลิปนี้จะดูให้ท่านที่เกิดวันพุธพฤหัสศุกร์เสาร์จ้าพอคลิปแรกดูไปแล้วจันทร์อาทิตย์จันทร์อังคารจ้ะนะคะ สุขภาพงานเงินเหมือนเดิมจ้า ยายก็พูดทุกคลิปนะจ้ะการดูดวงเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมจ้า ยายก็พูดผิดพูดถูกอยู่นั่นแหละเนาะคนเก๋ คน <laughs> มันเป็นกับคนด้วยเนาะอย่างว่าแหละค่ะขอโทษขออภัยจ้ะ จ้ะวันแรกยายก็จะดูให้เลยจ้ะท่านที่เกิดวันพุธจ้ะ ท่านที่เกิดวันพุธเป็นไงบ้างคะสุขภาพงานเงินความรักจ้า สุขภาพอันดับแรกนะคะท่านที่เกิดวันพุธ ท่านที่เกิดวันพุธก็สัปดาห์นี้สุขภาพยังไม่สดชื่นเท่าไหร่นะคะคิดกลุ้ม ใจคิดนู่นคิดนี่จ้ะแต่ไม่มีอะไรหนักหนานะคะ ธรรมดาคนเรามันก็ไม่สดชื่นตลอดหรอกเนาะจ้ะมันก็มีเรื่องคิดเรื่องกลุ้ม เป็นห่วง เป็นห่วงคนรัก นะคะ ดูแลสุขภาพดูแลกันไปจ้า ไม่มีอะไรหนักหนาหรอกเดี๋ยวก็ผ่านไปจ้ะอาทิตย์หนึ่งนะคะ ที่เกิดวันพุธ เรื่องงานเป็นไงบ้างคะ เรื่องงานดีไม่มีปัญหาอะไรจ้ามีเลข7เดินทาง ราบรื่นดีอยู่จ้าตัวเองจะได้เดินหรือว่ามีคนเดินมาหาจ้าสัปดาห์นี้ นะคะเรื่องงานแก้ปัญหาได้ไม่เกินความสามารถจ้ะท่านที่เกิดวันพุธจำสัปดาห์นี้จ้า ไม่เกินความสามารถจ้ะ เรื่องเงินเป็นไงบ้างคะพอใช้พอจ่ายไหมคะ ท่านที่เกิดวันพุธ เรื่องเงินก็ไม่มีปัญหาอะไรหนักหนาหรอกจ้าพอหมุนพอจ่ายท่านที่ทำมาค้าขายก็ ขายดีมีกำไรอยู่จ้าสัปดาห์นี้หมุนทันจ้าเรื่องเงินนะคะไม่มีปัญหาอะไรจ้า ความรักล่ะคะเป็นไงกันบ้างท่านที่เกิดวันพุธ ความรักก็มีกลุ่มมีคิดแต่ก็ดีไม่เป็นไรค่ะ นะคะ มีแบบเป็นทุกข์ใจบ้างแต่ก็ไม่เป็นไร นะคะผ่านพ้นไปด้วยดีท่านที่ยังโสดก็ ถ้า มองหาความรักช่วงนี้ ก็มีทั้งสมหวังและก็มีทั้งแบบ มีปัญหาบ้างจ้ะ แต่ในที่สุดก็แก้ปัญหาได้จ้ะ นะคะ อาจจะ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ อาจจะมามีทั้งดีไม่ดีแต่สุดท้ายก็ดีจ้ะไม่เป็นไรนะคะอาจจะเจอปัญหาบ้าง แต่ว่าสุดท้ายก็แก้ปัญหาได้จ้ะความรักนะคะเพราะว่า เกณฑ์ดีจะมากกว่าเกณฑ์ไม่ดีจ้ะนะคะ ประมาณนี้จ้า ท่านที่มีครอบครัวอยู่แล้วก็ค่อยๆแก้กันไป ท่านที่ยังโสดก็ทำใจสัปดาห์นี้เหมือนว่าถ้ามีคนมาจีบก็อาจจะมีปัญหาค่ะตอนแรกแต่สุดท้ายก็ เคลียร์ได้จ้ะนะคะ ประมาณนี้จ้ะ ต่อไปยายจะดูให้ท่านที่เกิดวันพฤหัสจ้า เป็นไงกันบ้าง ท่านที่เกิดวันพฤหัสสัปดาห์นี้เป็นไงบ้างสุขภาพงานเงินความรัก สุขภาพดีไหมคะอันดับแรก ท่านที่เกิดวันพฤหัสสัปดาห์นี้สุขภาพก็ไม่ค่อยสดชื่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ คิดเรื่องเงินเรื่องทอง คิดนู่นคิดนี่ ดูแลสุขภาพด้วยจ้า อาจจะไม่หนักหนาแต่ก็ไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่นะจ้าเรื่องสุขภาพเนี่ย การงานเป็นยังไงบ้างคะ มีอุปสรรคไหม งานก็ยังมีอุปสรรคอยู่นะคะงานสัปดาห์นี้มีอุปสรรคให้แก้นะคะค่อยๆแก้กันไปจ้า นะคะ มีอุปสรรคอยู่ไม่ราบรื่นเท่าไหร่นะคะ การเงินล่ะคะ ดีไหมคะ ท่านที่เกิดวันพฤหัสสัปดาห์นี้ การเงินก็ดีจ้าเหมือนจะมีปัญหานะคะแต่ก็สุดท้ายก็แก้ปัญหาได้ ทำมาค้าขายก็ขายดีมีกำไรนะคะแต่ว่ายุ่งยากมากกว่าจะได้เงินมาแต่ละบาทแต่ละสตางค์ค่ะ สุดท้ายก็หมุนได้แต่ว่า จะทำให้เราแบบเหนื่อยมากจ้ะนะคะกว่าจะได้มาค่ะสัปดาห์นี้นะคะ สุดท้ายก็แก้ปัญหาได้เงินหมุนทันแต่ว่าเหนื่อยมากๆจ้ะ สัปดาห์นี้ความรักเป็นไงบ้างคะ ความรักก็ยังไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่นะคะท่านที่มีครอบครัวอยู่แล้วสัปดาห์นี้ จะได้เดินทางหรือไม่มีคนเดินทางมาหาความรัก ยังคุยกันไม่ค่อยเข้าใจกันเท่าไหร่ ท่านที่มีครอบครัวอยู่แล้วก็ยังไม่ต้องปรึกษาอะไรกันมากจ้ะสัปดาห์นี้ท่านที่ยังโสดก็อย่าเพิ่งมองหาใครแล้วกันจ้ะเพราะว่า อาจจะเจอคนไม่ค่อย ดีเท่าไหร่หรือไม่สมหวังจ้ะไม่ค่อยดีแล้วกันจ้ะสัปดาห์นี้นะคะ โอ้ยายนั่งดูนี่ก็มียุงด้วย นะต่อไปยายจะดูให้ท่านที่เกิดวันศุกร์ กับวันเสาร์นะจ๊ะ ยายขอเปลี่ยนท่านั่งนิดนึง นะคะ ท่านที่เกิดวันศุกร์กับวันเสาร์ค่ะต่อไปนี้ ยายจะดูให้ คลิปนี้ พุธพฤหัสศุกร์เสาร์จ้ะ นี่ยายจะดูวันศุกร์นะคะเป็นไงบ้าง ท่านที่เกิดวันศุกร์สัปดาห์นี้เป็นไงบ้างคะสุขภาพงานเงินความรัก เป็นไงบ้างคะ ท่านที่เกิดวันศุกร์จ้าสัปดาห์นี้สุขภาพไม่เป็นไรจ้าโปรดโปร่งดีนะคะ ไม่มีปัญหามีปัญหาเล็กน้อยก็แก้ปัญหาได้จ้าเรื่องสุขภาพไม่มีอะไรจ้าโปรดโปร่งดีจ้า การงานล่ะคะมีปัญหาไหมคะ การงานท่านที่เกิดวันศุกร์สัปดาห์นี้มีปัญหาไหมคะ ท่านที่เกิดวันศุกร์สัปดาห์นี้การงานไม่มีปัญหาจ้ะแก้ปัญหาได้ราบรื่นดีจ้ะ นะคะ ไม่มีปัญหานะคะการงานท่านที่เกิดวันศุกร์สัปดาห์นี้จ้า การเงินล่ะคะเป็นไงบ้างคะ ท่านที่เกิดวันศุกร์สัปดาห์นี้การเงินเป็นไงบ้างคะ การเงินก็ไม่มีปัญหาจ้ะทำมาค้าขายก็ขายดีมีกำไรจ้ะไม่มีปัญหาอะไรนะจ๊ะเรื่องเงินท่านที่เกิดวันศุกร์จ้ะ นะคะคล่องจ้ะ ความรักล่ะคะเป็นไงบ้างคะ ท่านที่เกิดวันศุกร์ ท่านที่เกิดวันศุกร์เปิดความรักยังไม่ค่อย คุยกันยังไม่ค่อยเข้าหูกันเท่าไหร่นะคะท่านที่มีครอบครัวอยู่แล้วก็พักๆไว้ก่อนยังไม่ต้องคุยกันมากท่านที่ยังโสดก็ ยังไม่ต้องมองหาใครนะคะสัปดาห์นี้อาจจะไม่สมหวังหรือว่าเจอคนไม่ดีนะคะ ประมาณนี้จ้าท่านที่เกิดวันศุกร์ ต่อไปยายจะ ดูให้ที่เกิดวันท่านที่เกิดวันเสาร์จ้า ยายตั้งกล้องก็เอียงไปเอียงมา <laughs> เอ้ยขอโทษทุกคนนะคะ จ้าท่านที่เกิดวันเสาร์ นะคะสุขภาพเป็นไงบ้างคะสัปดาห์นี้ สุขภาพดีไหมคะ ค่ะท่านที่เกิดวันเสาร์สัปดาห์นี้โปรดโปร่งดีจ้าไม่มีอะไรหนักหนาจ้ะสุขภาพ นะคะเป็นเล็กๆน้อยๆก็หาคุณหมอก็หายจ้าไม่มีอะไรหนักหนาจ้ะ การงานล่ะคะเป็นไงบ้างคะ มีอุปสรรคไหมคะ การงานก็ไม่มีอะไรมาก โอ้จับได้จะเลข7เดินทางค่ะ สัปดาห์นี้จะได้เดินทางจ้ะเพราะว่ามีคนเดินทางมาหานะคะ ท่านที่เกิดวันเสาร์ไม่มีปัญหาอะไรจ้ะจะได้เดินทางจ้ะเพราะว่ามีคนเดินทางมาหาจ้า มีแต่เลข7 3ตัวเลย การเงินเป็นไงบ้างคะ เงินดีไหมคะ ทำมาค้าขายท่านที่เกิดวันเสาร์ ก็การเงินไม่เป็นไรค่ะหมุนคล่องทำมาค้าขายก็ขายดีมีกำไรจ้ะท่านที่เกิดวันเสาร์สัปดาห์นี้นะคะ ไม่มีปัญหาเรื่องเงินจ้ะ ขายดีมีกำไรจ้ะท่านที่เกิดท่านที่ค้าขาย ท่านที่ไม่ได้ค้าขายก็เงินพอใช้ค่ะไม่เดือดร้อนจ้ะ ความรักเป็นไงบ้างคะ ท่านที่เกิดวันเสาร์ดีไหมคะ ความรักก็ดีไม่มีปัญหาจ้ะท่านที่เกิดวันเสาร์สัปดาห์นี้จ้ะดี ความรักก็ดีไม่มีปัญหา มีครอบครัวอยู่แล้วก็ปรึกษากันได้ ท่านที่ยังโสดแกมองหาใครก็สมหวังจ้ะ นะคะ เจอคนดีจ้ะนะคะ ประมาณนี้แหละจ้า ยายดูครบแล้วจ้า ยายต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนจ้าที่เข้ามาช่วย ให้กำลังใจกด Subscribe กดไลค์ให้ทุกอย่างนะจ้ะคอมเมนต์ทุกอย่าง นะคะ ยังไงยายก็จะพยายามกลับไปเยี่ยมเพื่อนๆให้ได้จ้า จะช้าหรือเร็วก็พยายามไปเรื่อยๆนะคะ รักสามัคคีกันจ้ะ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันจ้า ไม่เกินกำลังของพวกเราเท่าไหร่จ้ะ คลิปนี้ก็แค่นี้แหละจ้า สวัสดีจ้า